สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเรามาอยู่ที่มองช้างคาเฟ่นะครับทุกคนที่นี่เขาบอกว่ามีช้างด้วยครับน้องแบงค์
เขาบอกว่ามีช้างให้ ขึ้นด้วยน้องแบงค์ โอ้ นู่นไงน้องเมย์ เห็นช้างไหมครับทุกคน ใช่เหรอน้องเมย์ เดี๋ยวลอง อ้าวน้องแบงค์ได้กล้วยมาแล้วเหรอไหนโชว์กล้วยให้ดูหน่อยครับ ว้าวยังหนักเลยเหรอ เราจะเอากล้วยไปให้ใครกินพี่นิวเหรอ
ช้าง
อ๋อพี่นิวเป็นช้างหรือว่า
ใช่พี่นิวอ้วนเลย
พี่นิวอ้วนเลย ไปเราได้กล้วยแล้วครับทุกคน ไป มาทางนี้ครับทุกคน เสียงชะนีหรือเปล่ามันร้องแบบนี้น้องแบงค์ นี่ไง ชะนีจริงๆด้วยน้องแบงค์ ชะนีร้อง
ชะนีไทยมือขาว
ชะนีมือขาว โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ทุกคนเราเดินมาทางนี้เราก็เจอน้องเมียแคทเลยครับ โอ้โหน้องอยู่กันเต็มไปหมดเลยครับทุกคนน้องมองหาน้องแบงค์แน่ๆนี่น้องกำลังกินอาหารเลยครับทุกคน น้องแบงค์ นี่คือนกยุงนะครับน้องแบงค์มองนกยุงน้องยุงก็มองน้องแบงค์
น้องแบงค์พ่อน้องเจอช้างแล้วครับผม ว้าว เจอช้างแล้วครับทุกคน โอ้ น้องแบงค์มีพี่งูเหลือมเผือกด้วยมาดูนี่ โอ้ ใช่ โหทุกคน
กาชาไหมลูกกาชาไหม
โอ้
ฮะ ไม่กา ไหนหัวไหนหัวนี่อยู่ไหนหัว
พี่แบงค์ลองจับหน่อยครับสะกิดน้องหน่อย พี่เนยลองหน่อยครับ ครับพี่พอแล้วพอแล้ว
ก่อนที่เราจะไปขึ้นน้องช้างนะครับทุกคนเราก็มาให้อาหารน้องช้างกันก่อน น้องช้างน่าจะหิวมากๆเลยครับน้องนิวค่อยๆป้อนน้องนะครับน้องแบงค์ไม่ต้องปอกเปลือก
น้องแบงค์ครับเรากำลังจะขึ้นช้างกันแล้ว
นี่
โอ้ยนี่ที่ช้างเราต้องรอนะครับเรารอคิวแล้วอยู่คิวที่3ใช่ไหมครับแม่เบียร์ คิวที่3ครับพี่นิวขึ้นครั้งแรกเลย น้องแบงค์ขึ้นครั้งแรกเลยใช่ไหมทุกคนขึ้นครั้งแรกหมดเลยเนาะ พ่อหน่องก็ขึ้นครั้งแรกครับน้องแบงค์ตื่นเต้นไหม จะซิ่งไหมซิ่งซิ่งซิ่ง
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
ต้น <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เดินเสร็จได้เลย
แม่เบียร์กับน้องแบงค์นะครับจะขึ้นไปก่อนเราเลยพี่นิว อ้าวน้องแบงค์ไปแล้ว ต่อไปคือแม่เบียร์ขึ้นแล้วครับทุกคน
ตื่นเต้นเลยทุกคน ช้างรับน้ำหนัก
ไป กันเลย บ๊ายบาย ไปพี่นิวต่อไปตาเราแล้ว
กลัวไหมคะ น้องน่ารักไม่ต้องกลัวขาซ้ายก้าวไปก่อนนะคะลูกขาซ้ายขาซ้ายเหยียบเลยค่ะซ้ายซ้าย
ซ้ายที่โลก
ซ้ายปุ๊บจับเหล็กค่ะจับเหล็กเลิศค่ะไม่ต้องกลัวค่ะเลิศค่ะ
สบายสบายลูก
ต่อไปป๊าป๊านะคะป๊าป๊าถูกต้องค่ะป๊าป๊าค่ะอย่าจับตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้องจะ
พี่นิว ครับ โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วพี่นิว นู่นครับน้องแบงค์
ออกตัวพร้อมกัน
ขึ้นไปคันนู้นแล้วครับ
เหมือนในหนังก้านกล้วยที่เขาต่อ
<laughs> น้องแบงค์ครับ แท็กแฮนด์หน่อยครับว้าวระวังในกระทบนะ ระวังนะครับ ว้าวน้องแบงค์ ตอนนี้พ่อหน่องขึ้นช้างมาแล้วนะครับพ่อหน่องรู้สึกมันโยกเยกมากๆเลยนะครับมันโยกซ้ายโยกขวาครับทุกคน อุ้ยน่าตื่นเต้นครับแล้วก็มุมมอง สูงสุดๆไปเลยครับทุกคน มุยโยกเยกโยกเยกครับทุกคน โอ้ข้างในก็มีสวนสัตว์ด้วยนะครับทุกคนมีทั้งแกะมีทั้งกวางใช่ไหมครับพี่นิว
เราเหมือนเราทำฟาร์มอยู่ทุกคนเราทำฟาร์มให้ของสัตว์
ตอนนี้นะครับน้องช้างก็ได้ลงน้ำมาแล้วครับทุกคน นี่ข้างๆก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ มีจิบวิวด้วยนะครับมีนั่งกลางน้ำด้วยนะครับทุกคนน้องแบงค์ก็ตามเรามาติดๆนะครับสำหรับ แม่เบียร์แล้วก็น้องแบงค์นะครับขึ้นช้างตามหลังเรามานะครับทุกคนโอ้โหน้องช้างจะจมน้ำไหมเนี่ยทุกคนน้ำลึกมากๆเลยนะครับดูสิครับ ว้าว bye bye ครับ น้องมองเราด้วยพี่นิว โอ้น้อง bye bye ใหญ่เลยครับทุกคน นี่ bye bye ครับ พี่นิวตอนนี้เรากำลังจะถึงที่เราจุดที่เราขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมูหนึ่งรอบ
เหมือนเขาจะทำการแสดงทุกคนดูช้าง
เห็นไหมโอ้ช้างเต็มเลยครับ นู่นน้องช้างกินอะไรกินใบเตยหรือเปล่าน่ะ
อุ้ยอันนี้น่าตรงนี้น่าจะการแสดงโชว์ช้างมูน่าจะ
ใช่ไหม
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ลงช้างมาแล้วนะครับนี่ทุกคนเราก็มาเจออะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรน้องแบงค์อันนี้ พี่นิวอันนี้แพะมินิปิกมี่โอ้โหน้องน่ารักจังเลย สวัสดีครับผม
มินิแต่แจ๋วนะครับผม
อุ้ย น้องมินิครับน้องน่ารักจังเลยเฮ้ยแบงค์นั่นใครโผล่หัวมาน่ะลูบหัวหน่อย ลูบหัวพี่เขาหน่อย
ครับ
<laughs> อันนั้นพี่กวางนะครับ
เอ้า
นี่อันนี้ตัวอะไรนี่ครับผม
โอ้
อันนี้พี่แก่หรือเปล่า สวัสดีพวกกุ๊กกู
ไม่มีอะไรที่กินนะ
เฮ้ยเจ้าชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยน้องมีเขาด้วยน้องแบงค์ สวัสดีพวก <laughs> ไป เฮ้ยพี่ช้างสวัสดีครับ ไป น้องแบงค์นี่ นกเลียนกเลียครับทุกคน
ป้าว่าระวังนกจิกเลย
ระวังนกจิกนะครับ นกเลียนะครับระวังนกจิกนะครับเด็กๆ
มีเป็ดหลงทางด้วย
เอ้าอันนี้มันเป็ดเทศหลงทางเนี่ย ใช่ไหมน้องแบงค์นี่มาดูพี่ควายเผือก
แล้วเหรอ มันแหย่ไปตรงจมูกนี่เหรอ
โอ้ เพื่อนๆครับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนินิวเด็กแสบด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับทุกคนวันนี้พวกเรามาเที่ยวมองช้างคาเฟ่ที่พัทยานะครับ เราขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ